สวัสดีพี่น้องครับ โอ้ย ขอบคุณเด้อหลายเด้อ 9119 รถยางฮั่ว จำได้บ่ ที่เราไปส่งนิดหน่อยนะ
<laughs> โอ้เดี๋ยวไปส่งเล็กหน่อยครับแม่นะ
พี่น้องครับ 391 เลขหน้าครับสองตัวครับได้เลขหน้า
ครับ ครับ
391 นะครับ
ครับผม
เอ้า นี่ละเงิน <coughs> เท่าไหร่นี่ 8,000 บาท
ใบแม่ครับสามตัวน่ะใบละ 4,000
นะครับ สาธุบุญนะครับพี่น้องครับอ่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเอาไปเอานี่บักละ
ครับ
เฮ็ดบุญแบ่งเฮ็ดบุญนำ
แม่นครับ
ซื้อที่นอนให้น้อยน้อง
ครับ
อันนี้ใบนี้ เออ
ใบหนึ่งซื้อที่นอนให้น้อง
เออ
ใบหนึ่งกะ
เก็บไว้แต่เติมน้ำมัน
ครับเติมน้ำมันการเดินทาง
เดินทางขึ้นดอย
แม่นครับ
แมนครับ
เขาต้องใส่น้ำมันในการเดิน
4,000เนี่ยก็บ่ได้มันหลายหลายชุดอยู่ด้วยนี่ ชุดละ400ก็ได้10ชุดแล้วเฮาได้นอน10ชุดแล้วนี่
ให้เล็กหน่อยแม่นครับ
เออ แมนครับ
10 ชุดบาทครับ
นะครับ นะฮะบรรยากาศของทีมงานนะครับ อันใบนี้ไปเติมน้ำมันรถเด้อบักลา
เอาใบหนึ่งเติมน้ำมันใบหนึ่งซื้อที่นอนให้น้อง
แมนซื้อที่นอนซื้อของให้น้อง
ครับผม
4,000 บาทก็เป็นบุญแล้ว
ครับ
นะฮะเขาอีหลีเนาะ
เขาอีเก่าหนึ่งเข้าอีดีครับ
เออ 9118ก็ถือได้พี่น้อง
ครับ
ผู้คนถือก็มี
ครับ
เพราะว่าเลขเฮามันลดเนาะมันต้องลดลงเนาะ
เล็กแม่ครับเข้าว่ารถครับผู้ลางคนแปลเป็นก็ได้ครับ
ครับผม แมนเพราะมันแปลเป็นก็ได้
ครับ
ดีใจนำ
ครับผม
นะครับเบนนี่เฮาซื้ออยู่ไสคือใบนี้
ใบนี้เขาซื้อ
ซื้อทั่วไปแหละว่าหลายหม่อง
แม่ครับเขาไปซื้อทั้งยังกับแม่เสลี่ยงก็มีครับเขาไปพอผมก็ซื้อครับ
ครับ
ครับ
นะครับสาธุบุญนะครับพี่น้องครับ เราจะเดินทางขึ้นแม่ฮ่องสอนวันที่
อ๋อ22 พฤษภา
22ครับบ่ได้อาจจะเดินทางแรง21จันบอก เขาจะเดินทาง2แรงทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งวันที่21
21 สิฮอด22วันอาทิตย์ประมาณเที่ยง
เออ ครับประมาณเที่ยง
เฮากับพักผ่อน
ครับ
แล้วก็23เราเข้าโรงเรียนไม่ค่อยห้อม
อ๋อครับ
นะครับ23เข้าห้อม24 24จังสิได้เข้าไปเรื่องแม่ก่อน
ครับ
นะครับผม
เอาที่นอนไปมอบให้น้องๆ
นะฮะ แมนครับสาธุบุญครับพี่น้อง
ครับผม
FC ซึ่งเพียวหลายๆท่านเด้อที่นะครับร่วมบุญนะครับอยาก
ครับ
ร่วมบุญนะครับอยากให้น้องได้นะครับเพิ่นก็ว่าจากทางสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการแน่
ครับผม ครับ
นะครับที่จะส่งที่นอนมาให้น้ำพอง
แม่ครับ
นะครับที่เพิ่นสิเฮ็ดบุญนำกับสาธุบุญครับขอบคุณหลายๆครับที่สำคัญขอบคุณมากๆเลยขอบคุณคุณแม่เอย่า
ครับ ครับ
จากทีมงาน KCG King Cobra Go โดยเสียคอบบา
ครับผม
นะครับแม่ทัพใหญ่เฮาที่บ่เคยลืม
ครับ
ลูกเต่าทั้งผุดนะครับขอบคุณพี่ชายวานอนวอเตอร์ด้วยนะครับอายบนวาสิบนะครับเบิ่งเรื่องราวของเครื่องกรองน้ำให้น้ำพอง
ครับผม แม่นครับ
เห็นเสียงเพียวขึ้นดอยหลายๆเทือนนะครับไอ้เตยว่าโอ้เดี๋ยวสิเอาเครื่องกรองน้ำนะครับให้น้อง
ครับ ครับ ผมก็สิ ครับ
นะครับต้องวิเคราะห์ก่อนว่าไฟฟ้าที่นั่นจะเสถียรไหม
แม่นครับเขาต้องไป
สิเป็นยังไงเบิ่งก่อนว่าสิใช้ระบบกรองน้ำแบบไฟฟ้าหรือว่าระบบกรองน้ำแบบทั่วไป
พิจารณาทั้งหมดก่อนครับ ครับ ครับ
ต้องดูก่อนนะครับต้องขอบคุณพี่ชายวานอนวอเตอร์ด้วย
ครับผม
สาธุบุญกับพี่น้องปองไปทุกๆบ่องบอลนะพี่น้องเด้อนะครับที่นะครับอยากร่วมบุญกับเสี่ยงเพียวกับสาธุบุญพี่น้องครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านครับเมื่อรู้ว่าอาจารย์ป๋อง
ครับ ครับผม ครับ
มันผมว่าเฮ็ดบุญยิ่งทำมันก็ยิ่งได้อ่ะเป็นอย่างที่ได้
ครับ แม่ครับ เฮงเฮ็ดเฮงได้ครับ
นะครับ แมน
ครับผม
นะครับ 9119
ครับ
ออก18รถยางหัว2คัน
เลขรถ ครับ
นะครับพี่น้องครับผมดีใจอยู่บ่
ก็ดีใจครับ
เออนี่แหละเอาใบหนึ่งนั่นบักลาไปขึ้นเงินเอาขึ้นเงินมากกับ 4,000 บาทเดี๋ยวเอาไปซื้อของให้น้องเด้อ
ครับเขาก็ไปซื้อที่นอนมาไว้เตรียมไว้ครับ
แม นครับ
ครับผม
ซื้อธนาคารน้องไว้กับพับไว้เพราะว่ารถเรามันรอบนี้ไปหลายไงรอบนี้ก็สิมี FC จากทาง จังหวัดแพร่หรือพะเยาแพร่นี่ล่ะ
อ๋อ
นัดกันไว้สิไปนำกันเป็นขบวน
ครับ มานัดพ้อกันได้บ่ครับ
แม่น คือสิเป็นขบวนที่สิขึ้นนำกัน
ครับ
นะครับผม กะสาธุบุญพี่น้องป้องปายบ้านเฮาหลายนะครับเด้อ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ทั้งบ่ว่าสิเป็นเรื่องราวของขอบคุณนะฮะ บ่ว่าสิเป็นพงษ์เจริญคอนกรีตนะครับ ของทั้งเสี่ยโก้
ครับ
เสี่ยโก้ เสี่ยกุ้ง ทั้งพงษ์เจริญคอนกรีต
ครับ ครับผม
อำเภอหนองวัวซอ อุดรธานี
ครับ
นะครับ ขอบคุณนะครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับ พี่เอนะครับ มาสร้างบ้านกับเราสี่ เสี่ยเอนำแน่
อ๋อ
นะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องราวของน้ำดื่มดูดีจากเสี่ยนะครับ นอตติ่งเฮาพร้อม
ครับ
พร้อมด้วยหลายๆทีมงานพี่น้อง FC ที่ร่วมบุญร่วมกันนะครับ ขอบคุณแม่ทัพใหญ่นำหลายๆนะครับ
ครับผม
คุณแม่เอยา เสี่ยคอบบา
ครับ
แล้วก็จิตเจริญคอนกรีต KCG King Cobra Go ในเครือของจิตเจริญคอนกรีต
ครับ
นะครับ พี่น้องครับผม สาธุบุญพี่น้องหลายด้วยครับเด้อ อาจารย์ 19 เฮา
นี่ครับ
ซื้อหลายใบเลยพี่น้อง ใส่ลายมึงพี่น้องมึง
ครับ
19
หนึ่ง
งวดนี้บ่ได้ซื้อหยังได้ ซื้อเลขงวดนี้ซื้อ 19 กับ 18 เท่านั้นครับ
ครับ นี่ครับ
พูดนะ
19
พี่น้อง 19
มี 18 มาพร้อมครับบัดนี้
18 กันหลายเด้ แต่ว่า ขอพี่ถือไปบอกละ อันนี้ถือตัวหนาเฮา
แต่ว่า 18 มันออกอันไหนเนาะไอ้เนาะ
18 ออก มันออกเลขล่างนี่ไต่เนี่ยว้าย
เป็นเทิงคือกันแหล้ว
ฟอร์ดอ้อมโพดพี่น้องครับ
18 81 ครับ
ไม่ต้องถามว่างวดนี้เป็นยังไง เอาเป็นว่างวดนี้ได้ทำบุญแหละอาจารย์ป่อง
นะครับ เฮามี
เฮามีทุนได้เติมน้ำมัน
เล็กน้อยแล้วครับ
ได้ซื้อขนมไปเนาะ
ครับ
เออ
ซื้อขนมซื้อที่นอนให้น้องครับ
แม่นครับ เบิ่งพี่น้องครับ
ครับผม
วันนี้ก็ซื้อ 19 ได้ที่หมอในคลิปแบบพี่น้องที่บอกว่ารถพวกผมไปส่งหน่อยอยู่แม่สะเลียงที่ว่าไปส่งเด็กกับ
ครับ อิหยังก็ แม่สารวิน
กับสารวิน
ครับ
รถคันหน้าก็ 19 ยางรั่ว โอ้ย แหนบหลุด แหนบหลุด
แหนบหลุดครับ คันแรก
คันหลังรถป๋าเสกก็ 19
ไปเหยียบ
ยางรั่ว
เพิ่นเขาเหยียบยางก็เพิ่นว่า
ก็เลยคุยกับท่าน ผอ. ปอบ ผอ. ว่างวดนี้ 1991 นะ 100 คูณ 100 มานะ เออ ผมเลยคิดว่า เอ้ย รถมันต้องลดลง มันต้องมี 18 แน่นอนล่ะนะฮะ
ออก 18 อีหลี
ครับ
ครับ
เราอยู่นี่ก็ดีใจอยู่เด้อพี่น้องนะครับ
ครับผม
ดีใจอยู่ครับ เพราะว่าเฮาได้เฮ็ด เฮาสิได้มีเงินซื้อที่นอนให้กับน้องๆ
ครับผม
นะครับ พี่น้องอย่าว่า เอา คือบ่บอกแน่ เอา ก็เบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับ นี่เรียกว่าคนบุญครับ
ผู้ใดติดตามจะได้บุญนำครับ
หลายใบเลยพี่น้อง
ครับผม
นะครับ 18 ผมซื้อหลายใบแฮง เพราะว่าผมซื้อ งวดนี้บ่ได้ซื้อเลขตัวใด ซื้อแต่ 18 กับ 19
ครับผม นี่แหละครับ นะครับ เลขสองตัวครับ
แม่น 18 19 นะครับ นะครับ พี่น้องครับ ก็มีละซื้อเลข แต่ซื้อที่ไม่ได้ซื้อหลายนะครับ
ซื้อเพราะเลยรุ่นครับ
แม่น ใส่ เอ้า พี่ตัวใดเมื่อกี้ มันออกตัวใดก่อน
ฮะ
ออกตัวใดก่อน 618
618
เอ้า ก็มี 618 อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ละ เบิ่งดู
618
นี่ดิ
นี่
ทางหน้ามันออกยังล่ะ มีไหม มีไหม ทางหน้ามันออกตัวใด ก็ห้อง 618 สามตัวตัวนี้ ทางหน้าคือบ่เข้าเนี่ย
โอ้
ทางเข้า 6 ล้านนี่ ป้าย จนป่อง มันขอจะเฮ็ดบุญคักเลย
มันขาดอยู่สามตัวน่ะ
แม่น
เข้าสามตัวละ
เข้าสามตัวหลังบ่ได้บ่
ฮะ อุ้ย ฮะ คันคุยนำเพิ่นจักก่อนแล้ว เพิ่นสิให้เฮา เอาไว้เฮาบ่
ใส่พอพี่ อันนี้บักหลา
ว่าจังได๋ลูกพี่เฮา คือ
นะครับ 391 ได้แต่เลขหน้าพี่น้องครับ เลขหลังมันก็บ่ได้เนาะ จารย์ป่องเนาะ
ครับ
นะครับ ด้วยความที่นะฮะ เดินทางขึ้นดอยครับพี่น้องครับผม
ครับผม
นะครับ สาธุบุญกับพี่น้องป้องปายหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะฮะ ไว้เจอกัน เราเดินทางคือจั่งที่บอกนั่นแหละนะครับ เราจะเดินทางวันที่
ครับผม
20
21 เขาสิออกเดินทางครับ
21 ยามมื้อแลง
ครับ
นะครับ 21 ยามมื้อแลงเดินทาง แล้วก็
ครับผม
แล้วก็ฮอดพุ้นออกทุ่มหนึ่ง เฮาควรก็เฮาไป เฮาออกนะฮะ ทุ่มหนึ่ง
ครับ ไปฮอดพุ้น 5 โมง ก็เที่ยง ก่อนเที่ยง
เที่ยง 10
ครับ
11 โมงเที่ยง
ครับผม
นะครับ มันใช้เวลาระยะเวลาเดินทางทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 16 ชั่วโมง
ครับ แบบ ครับ ขับอย่างเดียว
ขับอย่างเดียว จอดเยี่ยวซื่อ
ครับ
นะครับ บ่ได้นอนได้พี่น้องไปอย่างเดียวนะครับผม
แม่นครับ ครับผม
นะฮะ เส้นทางการเดินทาง โอ้ ไกลแฮงพี่น้อง
ครับ
นะครับผม นะลุยไป ถ้าพี่น้องอยากร่วมทริป มันยังมีพี่น้องอยากร่วมทริป อยากเดินทางนำกัน ก็ติดต่อพี่ที่เพจผมเซียงเพียวเมืองสกลนคร ที่เฟซบุ๊กผมเซียงเพียวเมืองสกลนคร
ครับ
ได้พี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็เดินทาง เราจะเดินทางผ่านเส้น เก็บได้บักหลาน เราจะเดินทางผ่านเส้นไปพังโคน
ครับ
อุดร
อุดร
หนองบัวลำภู
แม่นครับ
นะครับ พังโคน อุดร หนองบัวลำภู เมืองเลย
ครับ
เมืองเลย ภูเรือ ภูเรือไปที่
ด่านซ้าย ออกไปทางด่านซ้ายบ่
แม่นครับ ด่านซ้าย นครไทยชาติการ
ครับ
แล้วขึ้นไปทางอุตรดิตถ์ แพร่ ขึ้นไปแพร่ แล้วขึ้นไปทางลำปาง
ครับผม
ไป
เชียง
ลำพูน เชียงใหม่ ดอยหล่อ ทางพุ้นละ
แม่นครับ
ถ้าขึ้นไปพุ้นละพี่น้องสามารถที่จะนะครับ เดินทางร่วมบุญนำกันได้กับสายทางบุญนะพี่น้องเด้อ ครับผม นะครับ ในวันอาทิตย์ ในวันแลงวันเสาร์
ครับ
เราเดินทางวันที่ 21
ครับ
นะครับ
แล้วมอเขาสิแจ้งอีกรอบหนึ่งครับใกล้มื้อเขาสิแจ้งไปเรื่อยๆ
แม่นครับ
ครับ
แม่นครับผม
ครับผม
นะฮะ เอา พี่น้องจะเดินทางกัน เดินทางกัน สาธุบุญครับ เราจะเดินทางไปช่วยเด็กนะครับ
ครับ
มีโอกาสไปทำบุญ พ่อมีวาสนาเฮาก็จะไปหลายๆ โรงเรียนนะจารย์ป่องเนาะ
ครับผม
นะครับผม สาธุบุญพี่น้องครับผม ขอบคุณครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ